ต่อไป นะครับส่งกำลังใจได้ครับแฟนๆที่กำลังรับชมอยู่ทางบ้าน 6,000 กว่าคนในตอนนี้นะครับส่งกำลังใจให้ศิลปินหน้าจอเหมือนกันครับ
สวัสดีค่ะชื่อนางสาวเมวิภาเทียบล่าค่ะชื่อเล่นชื่อน้องเมค่ะ มาจากอำเภอเปือยน้อยจังหวัดขอนแก่นค่ะ
น้องเมย์มาจากอำเภอเปือยน้อย อายุเท่าไหร่ครับ
อายุ 25 ปีค่ะ
25 ปี
ค่ะ
ปกติร้องเพลงร้องล่ำอยู่ใส่ครับ
อยู่หมอลำเพชรลำเพลินค่ะ
อ๋ออยู่หมอลำเพชรลำเพลินเนาะพี่พรพิรดีเนาะ
ค่ะ
นะครับถือว่าเป็นแม่คู่กับผู้บริหารกับผู้ใหญ่มานะชัย
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นพี่ไส้ของนุ่มโจซึ่งเพชรลำเพลินนี่แยกตัวออกมาจากสาวน้อยเพชรแพง นะครับพี่น้องส่งกำลังใจวันนี้ได้มีลูกทีม นะครับน้องเมย์
น้องเมย์ค่ะ
ครับ ร้องเพลงมาโดนหรือเปล่าอายุประมาณจะปีครับ
ตั้งแต่อายุ 14 ปีค่ะ
ฝึกหัดกับใครลูก
กับแม่ค่ะ
ฝึกหัดกับแม่
แมนค่ะ
โอ้แม่เป็นหมอลำบ่
เป็นนางเอกหมอลำเพลินเก่าค่ะ
ป้าดสมัยนั้นนี่แสดงคุณแม่นี่ก็สิประมาณ อายุ
จะ50 ต้นๆแล้วค่ะแม่นค่ะ
40 50 50แมนครับช่วงนั้นหมอลำเพื่อนกับหลายเด้ นะครับช่วงนุ่มโจเกิดนี่นะครับ40ย้อนไปประมาณ10 ปี40 ปีที่แล้วหมอลำเพลินนี่เยอะมากสารคาม101ขอนแก่น นะครับ วันนี้หนูจะมา โชว์หมัดเด็ดอะไรครับ
เป็นกลอนลำเพลินของพี่บิวจิตค่ะดอกแคที่อ้ายลืมค่ะ
ตื่นเต้นบ่
นิดหน่อยค่ะ
เชิญครับเต็มที่เลยครับ
และเจ้าเปิดผ่ากัง และเจ้าเปิดผ่ากัง มันอกอังทางสิไป และคิดถึงชายคนคอยสิจอยตายและเดพี่ และคันบ่มีใจแล้วเป็นอย่างน้อจังมาลำ ให้คิดน้ำแต่ทางอายน้ำตาย้อยอยู่บ่เศร้า และคันบ่จริงอย่ามาเว้าให้เป็นข่าวคนถามหา และตั้งใจมา เนาะเพื่อหักหรือว่ามา แค่ลวงหลอก
อยากฟังช่วงเตยนะ
อะไรค่ะ โอ้ยเดชายเหลียวเบิ่งป่าแม่ข้าคอยต่ำเหลียวเบิ่งป่าแม่ข้าคอยต่ำคิดแต่น้ำทางอายผู้เคยได้ห่มเฮียงคนปะเกียงใจเทียงบนาฟังคำจาละมาหวานปานอ้อยเที่ยวมาต่อยมาอ่อยน้ำมาลำเที่ยวมาต่อยมาอ่อยน้ำมาลำคิดถึงคำพี่เว้าอ้อยแรงเศร้าบ่ลืมเสียงตึมตึมคนละซาเป็นแถวเหลียวเบิ่งแววสายตาพาบุญคนเคยคุณเคยโทรมาถามไทยคนเคยทุนเคยโทรมาถามไทยก็เดี๋ยวนี้หายมีจ้อยไปแล้วบ่มา สัญญาคงเป็นแค่ลมปากใส่บอกว่ารักใส่บอกว่าห่วงหา
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
สมกับวานฟังลำเพื่อนแล้วมันสังเวียนหัวใจเนาะ เตยขึ้นมาก่อนลำเพื่อนคิดพ่อใส่กระโปรงเขินๆขาบนสีมาเหรอตัวเมื่อกี้นี่เห็นบ่นี่คือแสดงว่าได้ผ่านการปลูกฝังมาจากแม่คู่ที่ดี อันนี้ขอชื่นชม
ขอบคุณค่ะ
นะครับเมืองจากจังหวะโยกขา ดีดขาน้องๆในแมนเลยตัว สำหรับฟังลำเพื่อนเอาอยากฟังเพลงผลงานซาๆครับ
ผลงานซาซาเขาเป็นมันบ่มีมือแต่งกันแล้วกันค่ะ คนซาเบิดบาน ว่าอายมันกับน้องปีกลาย สินสอดวาดไว้ ทอง2 บาทค่าดองครึ่ง แสน รอนัดวันแต่งชาวบ้านคือต่อรอวันผูกแขน จน2 ปีผ่านแล้วแฟนยังหาวันแต่งงานบ่พอ
โอเคครับน้องเมย์
ขอบคุณค่ะ
นะครับ จะได้กระทรวงกำลังใจครับ ในการต่อสู้กับคำว่า ศิลปิน หมอลำ
ขอบคุณค่ะ
นางเอกหมอลำ เนาะ ก็ขอให้
ค่ะ
สมหวังดังใจปองขอให้โชคดีครับน้องเมย์ครับรอลุ้นผลครับ
ขอบคุณค่ะ
แสงตะเวนจ้า น้องยืนกลั้นน้ำตา หลบเงา รับมือใหม่สุดเหงา หากเฮาบอกคือเก่าแล้วอายทวง เขามายืน
ตื่นเต้นบ่ลูก
ขอโทษนะตื่นเต้นค่ะค่ะ
<laughs> โอ้ ถ้าพูดถึงเนื้อเสียงเนาะมักแก้วเสียง แก้วเสียง
ขอบคุณค่ะ
ใสดีต้อมดี อนาคต ขอให้ตั้งใจนะลูกนะ16 ปีหนูยังเก่งแค่นี้17 18 19 ปีหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆส่งกำลังใจพ่อให้กำลังใจนะสู้ๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะอีหลามีก่อนหนึ่งนะคะอยากเป็นก่อนลำเพลินค่ะแกะมาสดๆร้อนๆเลยค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ
ขออนุญาตด้วยค่ะ แล้วพอแต่เปิดผ้าม่านกัง เชิญมานั่งฟังลำเพลิน ใส่กระโปรงนอกเขินเขินเนื้อมาเสินกันอยู่ถึงหาน ฟอนเสินกัน อยู่ริม หาน ขอบคุณค่ะ
สำหรับลำเพลินต้องฟังบ่อยๆลูก ฟังบ่อยๆหมอลำแต่ละทำนองนี่มันจะมีสังวาสหรือเมโลดี้ที่แตกต่างกัน ฉะนั้นคือจับทำนองให้แม่น เนาะ ส่งกำลังใจรอลุ้นผลครับน้องหมิวครับ
ขอบคุณค่ะ